ทาตีนเลยบ่อีหลาทาตีนเลยบ่ลูก
นี่ฮะ ตัดเล็บหรือทาเล็บนำ
มัดบ่ผมปาสิมัดให้ฮ้อนบ่ ตัดบ่ตัดตีนตัดตีน
สวยกันยังเนาะ
ก็
มากับแกงหน่อไม้ถาเมื่อคืนนี้
เขาสิโทรหา
เมื่อคืนกินแกงหน่อไม้
แล้วว่าเจ้าบ่มา
บ่ได้ป้าเขาเจ็บกระเพาะ
หมูสาแกงหน่อไม้ถา
โลด บอกว่าสิมาตอนนั้นนะตอนเฮาอยู่พุ่นมานะมันนะ
นี่เขาสิไปหาเจ้าบัดนี้
บัลเล่พะวา เดี๋ยวทุกคนครับผมหมักหลาย
อายา
มันล่วงมือน้อยนาง
อุ๊ย น่ากลัวมาก
มันล่วงมืออย่าว่าในนั้น คนอื่นบ่ได้เห็น
มึงเอาบักพริกป่นมาให้ก่อน
โอ้ยไอ้สวกกิน
ตานิต้างามบ่
อ้าว วันด้าเด้ด้าอยู่ใส่
นี่มันละเองสิ
มื้อนี้เอาลูกเขาจะมาทุกคนระแวงลูกเขาเจ้า เอ๊ะ
ขาวเลย
มาบ้านซะหน่อย มันบ่มีหมากหยังก็เขาเอิ้นหมากเดือมันมีแต่หมากกล้วยตานีปลาวีเหี่ยวเหลือวีเดียวหิววิวไปหิววิวมาแบบสิ
บักเรือจ้ะ
ของใครนี่
ฮะของข่อยกับเจ้าแหละ เป็นหยังคือคางแซ่บบ่สาว
แซ่บจัง
สาว
จับจ้า
อ่ะจักหน่อยจะสาวหน่อยหรือปูนาสิอันนั้นนะสิตำมะฮุ่งอะนะตำหยังก็ตำข้าวปุ้น ปูนานะกินซีมือแบบว่าเจ้าของห้านอาหารเก่าเปิดแล้วก็ปิดกิจการ
ตำแสบบ่จอง
<laughs> ได้อยู่เห็นป่ะ
ปิดปิดก็เปิด
เจ้าของแบบว่าห้านล่าปิดกิจการเนาะ เป็นอย่างไรเป็นได้สาวฮ้อนวะ
ร้อนมากเลย
ร้อนมากทุกคน้
โอ ยละ
รถตากแดดฮ้อนฮ้อนกำลังสิพาเด็กๆไปบ้านสาวหน่อยนะไปบุกบ้านสาวหน่อยนะก่อนเอิญกันเนาะทุกคน Hi everyone everything Singapore today tonight เมื่อนี้มีเจ๊ถึงนะพี่สาวของบิ๊กใหญ่ไปด้วยสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเมื่อนี้สิพาเด็กๆ ไปบุกบ้านของสาวหน่อยแฟนของคำศรีเนาะทุกคนอยู่บ้านห้วยเพกแต่ว่า
แมน
โดยหวย
ของเจ้าอยู่บ้านใดเจ้าไปบ้านใด
กัน
ห้วยเพกนะตอนนี้เฮาเจ๊ขาวอยู่ปากเซนะ กำลังสิไปซื้ออันนั้นยังก็เขาเอิ้นยังก็ ซัวขี้เหล้า ไปฝากซะหน่อยแล้วก็สิหาซื้อของตามทางแหละคันมีหยังเนาะหมักหมกหมักโม พี่สาวบิ๊กใหญ่สวยเนาะดูทุกคนเนี่ย
สวยไปเบิด
บอนึกว่าเจ้าตุ้ยตุ้ยดำดำนะจินตนาการนะนึกว่าดำคืออำน้อย
เนาะ
ปัตัวจริงผัดขาวงามได้ทุกคนเนี่ยเขากำลังออกเดินทางก็ ออกมากินนี่เด็กๆก็โอ้ยไม่น่าเลยไม่น่าเลย
โอ้ยตอนทำอีทางจนคอยจนหาย
จะจิจุ เยอะ
<laughs> มันฮ้อนแห้งเนาะ
ทำอีทคนจน
เป็นได้เย็นแล้วได้แล้ว
ใช่ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วเนาะ
ได้อยู่
นี่ได้อยู่ได้อยู่ว่าซาน อาซีกระทือกันน้อยหนึ่งนี่
เต็มรถ
ถ้าอิดบ่มีเพชรอยากมาได้ มันประถึงมาเล่นกันหมดนะ
เต็ม
วันด้าสิกินหยังบ่เอากระแลมบ่
เอาคุยหัว
ไปฮอดหรือจังซื้อกระแลมในหนึ่งก็ได้ ไปซื้อ เอาเพิ่นว่า จังไรไปห้านอันนั้นนะทุกคน ห้านยังก็ซั่วขี้เหล้าแซ่บของปักเซ
ทำอีทคนจะถ่าย
แล้ว นึกว่าแล้ว ห้านแซ่บในตำนานนะซั่วขี้เหล้าปักเซใส่น้ำตาลอีกสัก2 บ่วงโลดหวานๆโลด
สิเมื่อไหร่จะบอกเขา
บอเสียในซื้อมาซื้อสิไปเวียกเอามาเสียนะ คุณแจ็คจะขึ้นมาให้เอากระปุ้นขึ้นมาให้ก็ดีดิ
นี่เดี๋ยวมันกระโปะทั้ง
ฮะแม่ข้าวโพด ทงสไลด์ซื้อในทงหนึ่ง
บ่
บอ เอาเป๊ปซี่ให้เขาในสอง จอก
ไปหาไปสิ
ฮะบอซื้อทงหนึ่งเอาทงหนึ่งบอซึ่งมันมีเด็กน้อยนำเด็ก
ไอ้แล้วทงหนึ่งค่ะ
แล้วและในใส่
เด้ข้าวเดียว
ใส่น้ำตาลใส่เลยไหมนี่ทุกคนก็แซ่บก็แซ่บ ซื้อไปฝากซ้ำหน่อย ขากลับไปสักหน่อยจะมาแวะซื้ออีก โทรศัพท์กับบ่หับเนาะ อ้าวคนซอยไปใส่เมดเลย บะ คนซอยไปใส่เมด
คนนี้ไป
อันเลิศนะฮันนะสาวเจขาวเนาะข้าวเปียกคนกับใครดี
นี่ปลาพัวใหม่นี่ปลา
นี่ปลาพัวใหม่เลย
พอจะว่าเอา ตุ้ยตุ้ยหัวตายอยู่
กับหัวเลย นี่ทุกคนตัวกินแล้วจังไหนไป
เอาก็ตุ้ยเอง
ซื้อแล้วก็สิไปบ้านสักหน่อยไปเบิ่งน้ำตาลว่าใส่และน้ำตาลฮะ
ฉันตาเขียวเมาอยู่
พ่อเลยนะ
ฮะ
เจ๊ขาวมากได้เหมือน
แม่นสบะอุ้ยคันมีเงินหลายก็สิหายอยู่มันเนี่ยบ่มีเงิน
ยูพันคือว่าเต็งตึงค่ะ
ตึงเลยน้ำหนัก76เลย โอ้อันแม่ผู้เดียวนะก็ไม่อยากว่าถึงเลย
พี่ไว้ด้านไหม
ไม่อยากเมาส์มอยเลือกสบานจบก่อน
ให้แม่บ่ได้บ่เงิน
แก๊ปปูใส่กระดงแต่ละคนเบิ่งฮะสตาร์กันเนาะ
กระถืออยู่มามีแต่สมาชิก
สมาชิกเนี่ยผักไง
สมาชิกปันปวนทันที
เป็นยังอีกแล้ว จะเย็นอยู่ จะเย็นเย็นจะสาว มันไม่ได้จมห้อน มันจะเย็นอยู่
มันร้อนจริง
มันก็ห้อนอยู่เท้าจอดเท้าบไดแล่นเดมันก็เลยห้อน ออกเย็นอยู่นะ ตอนนี้กำลังข้ามสะพาน ไปบ้านซะหน่อยนะทุกคน ทางไปบ้านซะหน่อยทางว่าไกลกับไกลอยู่
ไกลเติบ
หรือว่ามันเอาอันนั้นทางนอกเข้ามาบ่มันคือฮ้อนบ่
มันเอาอากาศฮ้อน
เอา อากาศทางนอกเข้ามาบ่จังเลยโทรถามเขาใหม่ก่อนทุกคนแอร์ฮ้อนฮ้อน เมื่อกี้นี่ได้อยู่เนาะตอนเมื่อกี้นี่
แม่นมันมาจอดอีกมันบอก
แม่
มาจอดพาราฮ้อนอีกแล้ว
ถ้าซื้อแอร์มาเปลี่ยนเขาไปเอาแอร์นั่นลงมา
<laughs> ได้อยู่เนาะ ใกล้สิฮอดแล้วทุกคนข้ามอีกสะพานหนึ่งได้ยินมาแล้วได้เลย
สิปรับเองเนาะ
ตอนนี้ก็มาตลาดฮอดตลาดดาวเฮืองวงเวียนเขาเอิ้นวงเวียนปากเซนะ ก่อนสิข้ามไปบ้าน สาวหน่อย บ้านห้วยเพก สะพานนี่บ่แม่นเป็นกิโลแม่นบ่ บ่
ฮอดอยู่ดอก
สะพานข้ามแม่น้ำโขงอยู่ปากเซทุกคน
พานตัวนี้ใหญ่มากกะเห็นเลยไหน
ฮะ
ใหญ่มากกะเห็นเลยได้สะพาน
ว่า
หลายปีเลยได้นี่
ตอนค่อยไปอยู่อันนั้นยังบ่เห็น เพราะว่าแต่ยังน้อยมีแต่แบบบ้านถูกเด้บ่ได้ไปใส่หลาย ป้าเหือจนออกอีกแล้วทุกคน รถก็ฮ้อนฮ้อน แต่ใครแน่แล้ว
พยายามซื้อโต๊ะ
เป็นยังไงก็อยากถืออย่าง
ซื้อหยัง
ซื้อโต๊ะสตรอเบอรี่
วันดา
เออให้น้องซื้อแน่เจ้าก็ฟังน้องเป้า
ให้น้องลิ้นน้ำแน่เปลี่ยนน้องลิ้น
ซื้อเจ้ากระเบื้องเจือ
เบิ่งที่แล้วนะหมาย อยากซื้ออีกเบิ่งแล้วยังบ่พอใจนี่
ไปอีกประมาณ2 กิโลก็ฮอดบ้านซะหน่อยนะทุกคน อีกไปอีกฝั่งหนึ่งกับเทิงไปบ้านบ่าวหำน้อยนะ จะใช่ยัง ฮะ เอาจะใส่น้ำยัง ตอนนี้กระแลมกันนี้กระแลม ลงไปเอาเลย
<laughs> ไม่ไปอยากลง
เออมันฮอดนะตอนนี้เวซื้อน้ำเป๊ปซี่ กับน้ำก้อนเข้าไปบ้านเพิ่นนะทุกคน
แล้วเขาก็เลยไม่ให้ในตัวนั้นกันเลย
เอากระแลมมาในก้อนหนึ่งเออเอามาก่อนเอากระแลม ปึ๊บเอามา
สองก่อนเด้อ
เอาสองก้อนอ่ะเอาวางไว้ราคาเจ้า
อันนี้อันนี้
<laughs> อันนี้เป็นเจ้าของ
ฮะ เป็นยัง
เอาไปข้างหลังเลย
อ่ะสามบ่
จะเขาอันนี้
เอาทางหลังอีกเลยอ่ะ เอาไว้ทางหลังก่อน
มาพี่ โอ้ย
<laughs> ตอนฮุบผึกอยู่เนาะแต่ละคน
นี
ยังได้สาม่ เออสามสามโอเคสาม โอเคสามสามเย็นเย็นสาวจะมากระไดเย็นเลย <laughs> นิต้าแบบห่อนเป๊ปซี่มาขอกินหน่อยกันซะ
เย็นแล้ว
เย็นแล้ว
เย็นได้เลย
ฮะ จำแล้วจำแล้ว ตอนนี้ก็มาฮอดบ้านซะหน่อยนะทุกคนลืมกระเจรถโอ้ยรถบ่แอบ่ได้ทุกคนจักสิจังได๋บัดนี้ ฮ้อนฮ้อนเมื่อนี่ต้องแปลว่าเปิดกระจกออกแท้ๆมาดีๆเพราะว่าแอร์บ่ฮ้อนโอ้แอร์บ่เย็นฮอดบ้านซะหน่อยแล้วทุกคนนี่เด็กๆไปก่อนโอ้ยฮ้อนเป็นอย่าง
สบายดี
สบายดีโอ้ยฮ้อนฮ้อน
โอ้โหได้
รถแอร์บ่นั่น
กูจะได้กินเฟ้อได้ถ้วยหนึ่งปีใหม่เนี่ย
แอร์มันฮ้อน
เออกูบ่ได้เห็นกันเฮิงน่ะ
หาบ่ได้เห็นกันหึงสบาย
โอ้ยก็แม่นแตะว่า
เยอ
สบายดี
ถาม
ะ สบายดี
ตามไผมาเฮ็ดหลอกเฮ็ดเล็บเนี่ย
ไป เฮ็ดเล็บสิเฮ็ดน้ำนี่
ผู้ได้เฮ็ด
ให้ได้เฮ็ดให้เราก่อนก็ได้
พี่ออกมานอกพี่ที่ละ
บ่เฮ็ดโลดข่อยสิอันนี้ เราเห็นอยู่ดอก
จังหน่อยให้เฮ็ดซั่วขี้เหล้า
เจ้าเฮ็ด ทำแม่เจ้า
เพราะว่าบักโม่น่ะบ่มี
เฮ็ดทำแม่เจ้าหั่น
ครับสีบ่ได้มาบ่
ท่านตื่นจ้ะ
อันเลิศเลิศเล่นหนึ่งตึงละสองป๊าด
ท่านตื่น
แบบว่าเพิ่นไปเวียกเลย
เอาเหรียญเสื้อสู้เกียรติให้แน่
เอาเรียนเลือดสู้เกียรตินิดนึง
ยังมาตื่น
ถ้าพ่อไปใส่ก็บ่เห็น
โอ้ยพญานอนอยู่กระด้างตัว
แม่ซะ
เจ๊ขาว
ไหน
หน่อย
เรางามเนาะสบายดีนะที่ท่าแม่
งามอีกแล้วสบายดีแล้วเพิ่นสบายดีแล้ว
สบายดีแล้วเด้สบายดีแล้ว
สบายดีเกาะมันดอกว่า
เพิ่นสบายดีแล้ว นางผู้นาผู้ใจมาแล้ว
เออปูหน้าก่อนอยู่วัดนี่ย่างเพิ่นตะก่อน
เพิ่นว่าแล้วก็เพิ่นสิมาเพิ่นว่าซื้อกินเหล้ากินเบียร์กับผู้บ่าวว่าซั่น
โอ้ยยากระติ้วเนี่ยเฮ้ย
ฮ้อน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 
มันฮ้อน
บ่ไหวเด้อแบบนี้บ่มา
โอ้ยไผได้เนาะนี่บ่คอยสิมักไผ
ไผ
ก็แล้วยัง
เพราะบ้านเพิ่นนั่นเลี้ยงไก่หลายๆเลยทุกคนมีแต่เลี้ยงไก่
บ่ค่อยโทรเอาเราก็ได้
โทรเอาโทรเอาค่ะ
ฟ้าไม่ใช่เขา
จนเปียกหมด
เดี๋ยวเหาะมานั่งพี่ตี้
เราก็นั่งก็เด้อปะเตี้ย
กระแลม
ท่านเผาเมื่อตี้บ่แรงดินน้ำสะเจกแน่นะ
เมื่อย
วันคาน
ชื่อเมื่อว่าอีแหละ
วันคานแหละเมื่อผุนมาเพิ่นก็
เอามื้ออื่นเขาสิไปอันนั้นนี่
หน้าเบิ้งหน้าบูดมาเลยเฮ็ดเล็บก้อนหมูเลยนะสาว
สาวคนสวยนั่นแหละไป
เงินเอามาเท่าใด
บ่มีจักกีมา
มาสาวแซ่บบ่วันด้า แซ่บบ่ มื้อนี้ก็แปลกวันด้ามาสิถึงเลขเลยแล้วมื้อนี้ฮะ
ทามือทาตีนเลยบ่ ทาตีนเลยบ่อีหลาทาตีนเลยบ่
ตัดเล็บหรือทาเล็บนำ
มัดบ่ผมปาสิมัดให้ฮ้อนบ่ ตัดบ่ตัดตีนตัดตีนตัดตีน
คือมาฮ้อนแท้บ่หน่อย
ตัดแต่ตีน
โอ้ยังบอกจะไปได้อยู่หรอ
บ่นายโหลดหั่นน่ะมันฮ้อนฮ้อนจักเป็นหยัง
กินบ่กินบ่น้ำโค้กแก้จักสอง
ขับมาดีๆตอนเย็นอยู่เพราะว่ามาบัดเดียวพันฮ้อนขึ้นมาเลย
แอร์ตายคือเก่าบ่จัก
บ่น่าฮักกระเปงมาตั้ง 6,000 พู้น
มันเป็นน้ำหยังสั่ง
จักดิ
เออล่างแล้วก็ทาขันจากทากระทา
มันก็เปิดได้อยู่แหละแอร์
ก็เปิดแต่มันแอร์ฮ้อน
บ่เป็นหยังเราทางามอยู่
มันโมมีเย็น
จะปรับบ่ถือบ่จัก
ยังบ่ถือบ่เป็นหั่นแหละ
จักมันบ่ถือจะเป็นหยัง
จะปรับถือแอร์
มันอูมามีแต่ความฮ้อนเจ้าสิสุกหนักมาหั่น
บ่เฮามาดีๆเฮาก็อันนั้นอยู่มันการนั่นอยู่
ป้าเจ๊เขาแล้วใส่ส่งเซ็กซี่เนาะ
เจ้าขาวตัวเจ้าขาวสวนรถ
ว่าเซ็กซี่ได้
บ่ ลูกมีส่งกันเลยจะใส่มา
มาสิถือฮะ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เด้แล้วก็เคยกันยังเนาะ
ก็
มากับแกงหน่อไม้ถาเมื่อคืนนี้
เขาสิโทรหา
เมื่อคืนกินแกงหน่อไม้
แล้วว่าเจ้าบ่มา
บ่ได้ป้าเขาเจ็บกระเพาะ
หมูสาแกงหน่อไม้ถา
เลิศ บอกว่าสิมาตอนนั้นนะตอนเฮาอยู่พุ่นมานะมันนะ
เด้เขาสิไปหาเจ้าบัดนี้
บัลเลพวา บ่มาหาเฮา
อุตส่าห์แกงหน่อไม้ถาหมอบักใหญ่
สาวหน่อย ในใช้หน่อไม้แถวใดไปหาฮะ
อยู่หลังบ้านนี่ดิ
อันเบิ้งนี่เป็นดินของหน่อยหมดบ่ของครอบครัวหน่อยหมดบ่
แม่น
คือเฮือนหลายหลังแท้กระปุกกระปิก
ตัวหันเฮือนอันนั้นแล้วปั่นให้เขาอยู่
เอาเอ้ยน้องบอกกับกู
กระปอกกระแปกหลายหลังเป็น10หลังทุกคน
เตือน
กระ
ก็ไม่เลี้ยง
แล้วบ่
ดอกกระเดะ
ไก่ตีเถอะเฮ้ย
อีพอแล้วเลี้ยงไก่
เออว่าขอเถื่อนได้เลย
อันเลิศ
เออแล้วคันท่าใหญ่มาอยู่ห้วยเพกเขาสิมาปั้นไก่นั่นแหละไปเลี้ยง
ตายเลยเนาะ ถึงเมื่อคืนจักโมง แม่กดอย่างอีกอยู่เว้นหน้ามัน
เจ๊ข้าวจะกินน้ำบ่เห็นน้ำให้เรากินเนี่ยแล้วก็ห่อนเพราะเราได้ครับ
เด้
โดย
จักหน่อยสิตำหุงกับสวกขี้เหล้ากินทุกคนสักหน่อยสิตำให้กิน
ลูกแล้วบ่
สักหน่อยนะสบายดีปุณนะปูใจ
สบายดีจ้า
ผู้สาวอยากให้มาเยี่ยมมาเยี่ยมพนันบ่มาหา
ผู้มาเวียผู้ได้ถาเจ้า
นี่เราตัววางเนาะ
เนาะติดผู้บ่าวเลยเนาะมาเบียร์บัดนี้ฮะ
มากินเบียร์น้ำจับนี่เลยอะ
อุ้ยขอบอกกินเบียร์กินแต่ผู้ชาย
อ้าว
ได้อยู่
จะน้องสิตำสม
จักหน่อยสิตำส้มสักหน่อยบอกป้า
พิซซ่าเรานี่พูดสวยเอาลงมาที่ลูก
โดยจักหน่อยสิเฮ็ด
พิซซ่าพูดสวยไง
สิตำกับปุ้นเลยบ่
ตำมาสองอย่างเลยแหละเป็นมันยังเซฟบัสสั้น ก็ห่อนเลย
แล้วจะพาเรางานเลย
ว่า มาจากมือแล้วดิ
มาเมื่อวานนี้ วันจันทร์วันคารวันคารบาสิกับอาจจะเลื่อนวันหนึ่ง
กระสีเห็นแน่ ไปอยู่ตรงกลางเด้
เป็นได้สาวทาสีอย่าง ทาสีอย่างสาว เมื่
คนละเมื่อย
อดีใจแล้วเนาะเย็นเลย
คนละเมื่อยน้ำร้านข่อยกระเดะกระเดะ
หน้าบึ้งหน้าบึ้งแต่เพิ่นห่อนกระโบซื้อกะอีลิ้นหน้าเพิ่นจนแดงใจต้นเพิ่น
คือเจ้าหันแน่ว่าแม่
อีตุ้ย
บอกแม่คือเจ้าหัน
ใช้บอกหาผู้บ่าวให้ผู้บ่หา
เนี่ยผู้บ่าวมูมี่เลย
โอ
แถวนี้บ่อึดอย่าให้เสียชื่อหวยเพกเลยหามาโลดในใส่กันล่าวมา
้ย เล่ามาแบบตัดมาแบบเซ
หาหน่อไม้กระดึงคอมา
คำสีจังหน่อยเพิ่นเท่ากระตื่นเพราะว่าเพิ่นรับแขกเวียกเลย เหมือนจังหน่อยเพิ่นอาจสิมาหรืออาจจะไม่มามีสองอย่าง
อาจจะไม่มาก็ดี
อาจจะไม่มาอันนั้นคันสมมติคิดเปอร์เซ็นต์อาจจะไม่มาประมาณ 95% ประมาณนั้น โอ้ยกินเหล้ากินเบียร์กินใจ
นั่นแหละ
โอ้ยเอ้ยสมากินไว
โอ้ยอย่าให้เพิ่นลงขาเด้ออย่าให้ลงขาเด้อ
ลูกหลานนี่มาหลายเลยนี่เห็นใจอะไร
<laughs>
ลงแขกลงขาจะมาเตะร้านทิมเลย
เนาะ เจ้ขาว
หุย
เอาจอกหนึ่งน้ำเนาะ
เนาะ ผู้ละจอผู้ละจอ
พระพุทธเจ้ามาเฮือนมาซานเดตอนห้า
นะเพราะว่ากินบ่ได้ได้ซักยากับพอไปมือบันก่อนนี่ไปหาผู้บ่าวแพ้
อันนี้เป็นนัว
ชาเหลา
พี่ใส่แล้วบ่นี่
เป็นนัวเนี่ยเขาใส่บหลายเด้อทุกคนเขาบ่มักหลายโอ้โหมันล่วงมือมันล่วงมือน้อยนาง
แต่ยา อุ๊ย น่ากลัวมาก
มันล่วงมืออย่าว่าในนั้น คนอื่นบ่ได้เห็น
เบิ่งเอาบักพริกป่นมาให้ก่อน
โอ้ยไอ้ซัวขี้เหล้าในตำนาน ปูนาปูใจ
จ้า
ตากเมื่อจากมือเลย
ถามเมื่อไรสี่ห้าหมื่นแล้วดิ
ใส่น้ำตาลหน่อยหนึ่งทุกคนในใส่เบิ่งน้ำตาลนี่
นี่ ในถุง เลิศ
นี่
คือมึงฝ่าล้านเนาะ
เกลือมีบ่
มีจ้ะ
เขาว่าลูกคอยเบิดสามไปบ่ได้ไปกระลึกคนเถอะ
มาโยถือ
แม่นแม่นแม่น แซ่บๆเด้อจ้านี่ซิมกันเด้อ
บ่เชื่อศัตรูมันแน่
มึงบ่หวาน
สวัสดีค่ะอันคันมากกับเบิดสามอีกลูกเพิ่น
เอาไลฟ์บอก เอามาเติมใหม่เนาะทุกคนเนาะปรุงใหม่
เออมาเติมใหม่เพราะว่าเขาจะเห็ดบ่แซ่บปานใด
เลือดปลาเกะเอาปลาเกะเอา
ปลาแก้วเอาเขาแหละ
ได้บ่นี่ พอบ่
อีก เออ
เอา
แม่เอาใส่หมดเลย
โจ พอขอบใจ
ลดละหนึ่งพึ่งละสองสวย
สวย
มันสวยมันน้อยเด้แทนถ้วยนี่ฮะ
นี่ดิ
เนาะ
มีถ้วยใหญ่กว่านี้บ่เออเอากระซ้ำเลยนะไม่ต้องถือกันเหมาะกับเจ้าเฮาเนาะ
มีซ่าไง
แม่
ทั้งบอกกระซ้ำบ่ได้เด้อ
แต่กระซาบแล้วเนาะ
ดูดินจักรซามบิโองบ่
อัลโหล ปัด <laughs> บาย
เอ้า
บายเอาตัวนี้ก็พอแหละกระสับเปลี่ยน
มันจะขับ
บ่ได้บ่ได้ตัวนี้นะทุกคนนี่น้ำแดงแดงนี่ใส่เบิ่ง
ว้าว
ฮะ โอ้ยบ่ตัวนี้แหละมันจะได้เป็นผู้ดีในหนึ่งนะทุกคนนี่
สวยฮะแหละ
อยู่นี่พ่ออยู่
นะ มา
สมบัติเพิ่นหลายเด้เจ้เพิ่น
ตะปูหน้าเพิ่นกะมาเนาะทุกคน
สปูนาปูใจ ปูจังไดให้ได้ผู้ชายบ่มีสอนเอื้อย
บอกเขาท่านมีกับเจ๊ขาวเอ้ย
ตานี่ก็
นี่
หาอย่างไร
เฮ็ดเล็บ
เขาก็ใส่
ตานี่ตางามบ่
แล้วก็อยู่สวรรค์นั่นแหละ
อ้าว วันด้าเด้ด้าอยู่ใส่
นี่มันละเองคุณ
เออคนท่า
มื้อนี้เอาลูกเขาจะมาทุกคนระแวงลูกเขาเจ้า
เออเอาสี
แอร์เมื่อกี้แอร์บ่เย็นไปครับเมื่อกี้นี่เย็นแล้วทุกคนได้แล้ว
ถ้าพี่ไปสิเฮ็ดเล็บเด้อให้เทิงเฮ็ดก่อน
เห็นแล้วเห็นแล้วมากอดก่อน
เออกันแหละ
กอดกันเอ้ยแพงเด้อไอ้
วันด้าไว้ดีนะ
ไปดี
ลองหัวให้แน่
ไว้ดีสองเท่าหน่อยนี่
บรรดาหล่อเด้อนี่บรรดาคนหล่อบรรดาคนหล่อ มื้อนี้เพิ่นมานำได้ปกติเพิ่นบ่มาได้
สบายดีนี่ติ นบน้ำผู
สบายด
ไปดี
ี
สวย
แน่ลูก
อ้ายเพิ่นอายเพิ่นอาย
มีแต่บายดีเสือ
แล้วแล้วฮะใส่รถ
มันพี่ใช่ไหม
ที่แบบสิเขาก็คุกกันในหนึ่งนะทุกคนนี่
อืม
อาบ่วงกับคา
ยอดเอาพัดลมจะไปเปิดอยู่หั่นติ
มันเย็นแล้ว
ยอด
เข้าแล้วไปอยู่น้องหอยแหละ
เอาพัดลมจะไปเปิดพัดลมหน่อยของแก้วหั่น
เออนึกว่าไพ่อันนี้มันเย็นแล้ว
คือจนซนอยู่เนาะเจ๊ขาวเนาะ
บอกก็แบบนี้แหละเจ้าเฮาฮะ
อยู่ร่วมกันหลายคน
เจ้าเฮาอยู่นำกันหลายคนแบบนี้แหละคนอื่นสินะ คนอื่นสี่ถามหันถามนี่แต่จะเฮากลับเป็นแนวนี้แหละแต่บ่มีหยังเบิ่งคือสิตีกันนะบางที <laughs> คือสิหายกัน
มื้ออื่นซาปูนาไอ้มื้ออื่นไอ้ปูนาเพิ่นก็สิกลับบ้านแล้วเนาะทุกคน
เอาบ่ให้เพิ่นกลับมือกลับพร้อมกันวันคานเด้คุณนา
แน่เพิ่นซื้อของกินไว้เด้อเด้
มันค้างมันถือวันที่เท่าไหร่
กะยาเอาใส่ตู้แช่ไว้
มันถือวันที่เท่าไหร่
วันคานก็ถึงบ่ฮอดบ่ 28 29นึง
ซาเก่าบ่
บ่ต้องพูดหยังเด้อลูกอย่าเฝ้าพูดหยังเด้อ
เออ เจ๊ขาวหน่อยเมื่อแล้วล่าสุด
เออ ล่าสุดแล้วนึงเพราะว่าเพิ่นว่าคันมาแล้วสิบ่ให้เมื่อนะเพิ่นสิอยู่นำสิมันสิถือคือเพิ่นว่าว่าถ้าเบิ่งเนาะถ้ารุ่นนำกันทุก
ให้อยู่เออ
เอามา
คน คันเพิ่นไปกันนะ
มื้ออื่นไปนี่
ได้อยู่แล้วแหละได้อยู่แล้วแหละเนาะ
มื้ออื่นจะไปใส่มื้ออื่นนี่
มื้ออื่นก็ลองเบิ่งเพื่อที่เฮาสิขี่รถออกไปนอกพูนนะไป แบบนั่งชิลๆสวยๆเอ้านิต้าแล้วแหละ
โบพายโบโหเอาไหมเออ
ในใส่เบิ่งเขาเบิ่งเลย เบิ่งเอาดีๆในใส่
ไปซิมึงหา
เออเพิ่นเฮ็ดเล็บนะ
อันนี้ไอ้อีกตัวนึงไม่เหมือนกัน
สวยสวยว่าซาน นี่ทุกคนแล้วแล้วซั่วขี้เหล่าในตำนาน
บอกเสื้อขาวเลย
มาบ้านซะหน่อย มันบ่มีหมากหยังก็เขาเอิ้นหมากเดือมันมีแต่หมากกล้วยตานีปลาวีเหี่ยวเหลือวีเดียวหิววิวไปหิววิวมาแบบสิ
เรือจ้ะ
ของใครนี่
ฮะของข่อยกับเจ้านั่นแหละ
จ้าความก่อน
อีเมลเตรียมเครื่องนะ
เป็นหยังคือคางแซ่บบ่สาว
แสบจ้า
สาว
จับจ้า
อ๋อ
อ่ะจักหน่อยจะสาวหน่อยหรือปูนาสิอันนั้นนะสิตำมะฮุ่งอะนะตำหยังก็ตำข้าวปุ้น ปูนานะกินซีมือแบบว่าเจ้าของร้านอาหารเก่าเปิดแล้วก็ปิดกิจการ <laughs> ได้อยู่เห็นป่ะ
ไม่ได้กระเปิด
เจ้าของแบบว่าห้านล่าปิดกิจการเนาะ
เพชรตอนนี้
เพชรใช่ป่ะ
แมน แต่ก็ห่อ
สาวหน่อยกินดูแล้วตำซีมือสาวหน่อยสิกินแบบว่า
ฝีมือปูนา
เจ้าปูนาปูใจเจ้าของร้านอาหารปูนาปูใจเปิดจังไดให้ปิดกิจการ <laughs> เบาหยอก
เจ๊งนะจ้ะ
ถ้าข้ามมันมีอะไร
บ่ได้เจ๊ง
ขับปวดหนังสือ
แบบ ฮะ
ขับปวดมาเรื่องขับปวดหนังสือทำ
จำได้กับพวก
กระปุ้นก็ซื่อๆแหละกระปุ้นแล้วก็มีมะขอบมะทั่วก็บิดๆใส่แบบนี้นะในหนึ่งมันก็
ขับปวดหนังสือ
<coughs> ในตู้เย็น
แซ่บ นี่ได้เขาก็อยากหุงเอามาหุงก็ได้ แซ่บบ่สาว
แสบแห้ง
เลิศ กินกันนะทุกคนนิดนึง บ่วงกันหลายๆจักบ่วงไผ่เป็นบ่วงไผ่ มาอยากเจอแบบเบาสโลอ้ายซะหน่อย
จะไปเวียดนะ
เพิ่นไปเวียกแล้วเพิ่นจักโมงเพิ่นเลิก
หาโมง
เออ จังหน่อยเขาลงตลาดแรง จะไปซื้อ
เจ้าค้าไปเที่ยวปักเสกับสวรรค์จำเที่ยวมาหน้า
ไม่มัน ลงไป จะลงตลาด
ดีเดี๋ยวอยู่ห่างกันจังสิ
ไปซื้อปลาส้ม
โอ้ยขอน้ำคนบ่ได้เฮ็ด
บ่โดนๆจังมาห่างกันเทื่อนึงจังคือฮอด
แม่น
แม่นแต่ว่า
แม่น
มันอยู่ไกลกันนะก็สิเบื่อกัน
แม่นแม่น
ผัวบ่ฝากมาให้ก็บ่ได้กิน
เออเถิง
แซ่บทุกคน
เออเถิงน้องงามในมาสุดนี่
งามแห้งบ่
แม่เพิ่นงามนะ
เพิ่นงามเออ
ทำอินนึกว่า
รู้สึกว่าขาวขึ้น
จินตนาการเพิ่นท้องสีตัวดำๆแหล่ๆตุ้ยๆนะ
มันอยู่แต่แอร์ เฮาอยู่แต่แอร์แบบบ่ได้อบบ่ได้หยังใดธรรมดาปล่อยธรรมดาแต่เฮาอยู่แอร์เนาะมันก็เลยว่าใส
ตัวจริงเพิ่นงาม เจ็ดถึงพี่สาวของบิ๊กใหญ่ อันนี้พี่สาวของสาวหน่อย
เนี่ย
โสดเลย
อ้าวบ่ได้โปรโมท
กูบ่เสื้อจ้า
โสดอีนี่นี่ตามหา
บ่ได้โปรโมท
บ่เสื้อจ้า
แฟน โสดฮะคนนี้
บ่อยากเว้าจังไงหลังกล้องสิเว้าให้เพิ่น
ฮะ
แซ่บๆเสื้อกินเหล้า
บ่ได้
ฟ้าสาวตำควายแถบะมาซะหน่อยแล้วแหละนี่
อันนี้เอื้อยกะยาหน่อยกะยามันเป็นของเอื้อย
ตำกระปุนอีกแล้วทุกคน
สมมุติมือใดที่ว่าเอื้อยพี่กับพวกเอื้อยก็บอกมา
ก็แซ่บเลย
สีสันเนาะ ได้ไหมเธอ
โลดนอสมหันอาหารนี่นะ
โอ้ยคนสวยตำก็สวยนะนี่
มากินมา
จ้า
เบิ่งเบิ่งซีมซีม
มา
ซิมมาซิม
ซีม
มื้อนี้ก็สังสรรค์นิดนึงนี่ ผู้นาผู้ใจเป็น
โอ้ยสีสันน่าทานมาก
สีสัน
เฮ็ดหมดจ้าเนาะ
นายมีแต่กินกับกินมาเนี่ย
นี่เดือด
มีแต่แนวหลุดหุ่นเนาะ
แม่น
แบบว่าบ่ต้อง
รถอ่ะ
อันนี้ได้
เห็นคลิปหลายเทื่อแล้วเอาข่าวเบิ่งแซ่บบ่
อืม
ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ว่าสันได้อ่ยู่มา
ได้อยู แซ่บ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 
เมื่อแซ่บก็แซ่บก่อนเนาะเพราะว่าเขาจะเฮ็ดให้กินดี
แซ่บอยู่ไหน แซ่บอยู่บ่ลิ อืม
ที่เขายังไม่ได้กินกะเบิ่งเนี่ยนะมันน่ากิน
อืม อืม
มาเลยไหม
แซ่บ
ไปจะไปสิ
มาแม่
มาเลยไหมลูก
สิลอดตลาดน้ำข่อยอยู่บ่
คอยพิเชื่อได้หรอคอย
บอสสิลอดตลาดน้ำข่อยอยู่บ่ไปซื้อผสมมัน ด้วยสถานในรถ
หาในรถ
<laughs> มึงมีพยากลง
เจ้าขาวเนาะสมัยนี้นั่นบาร์บีกว่า
แม่งรู้แซ่บ
มันเย็นแล้วบ่ละรถ
รถเรียนล่ะ
ขาบอดีคอย
เจ้าสิย่างเมื่อ
ยางเมื่อไหร่
ไปยังเมื่อ
เยอ
โอเค
จะก็อ
ะ
จากแท็กซี่มาก
ยู่นี้
เพิ่นสิจ้างแท็กซี่
ถอดเสื้อจะเอาเงิน
เยอะจะมีเงิน
เพิ่นว่า
โอ้ยถอดเงินเขาก็เอาให้เขา
หอเฮือน
เจ้าสิไปลัดรถอยู่สายแท็กซี่
ที่เขาไปขาย
เห็ดเล็บยังขี่รถฟรี
เฮ็ดเล็บแต่บ่ได้เสียเงิน
บริจ่ายฟรี
ฮ้อนในหนึ่งพนาบึ้งหน้าบึ้งได้เพิ่นฮะ
เป็นหนาแดงหนาขาว
กี่คนกี่ห่อ
หอมา
จะบ่ตีเพิ่นแต่เด็กน้อยเขาจะฮ้อน
โอ้ยได้ทางหลังทางขอจะเจ๊กสินะ จะสิตาย
หันใจแทบบ่ออกเนาะ
นาแดงคือฝรั่ง
บ่อีหลีข่อยกันทั้งในโตข่อยจะเปียกหมดข่อยยังว่าเอ้า
นอกนั่งหน่อยนอกคือฝรั่ง ดูฝรั่งคนต่างประเทศเนี่ย
ใช่ทุกคน สอนไก่ตีหลายหลายเพิ่นจะนอน
ซื้อเครื่องไปโลดจากกันนะโลดทีเดียว
พ่อเพิ่นเลี้ยงกับแม่เพิ่น
มือแรงกองกันเลยมืออื่นเหยียบเลย
อันนี้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มารวยจังได
เนาะทีมงานนะเด้
เราเลี้ยงไก่นมแน่ไก่อ่อนแน่
ไก่นุ่มนี่เลี้ยงไว้ขายบ่ไก่นี่
เอื้อยเท่าดอกกันสิมามือแรง
แม่นมันก็สิไก่นมสมมาลูกมัน
เลี้ยงพ่อพันธุ์ คือบ่เฮ็ดนำเรา
เฮ็ดบ่เป็น
ได้อยู่เนาะ สาวน้อยนี่ลูกหลงบ่
เออลง
ทำอิฐในผู้นี้บ่เป็นลูกสาวหล่า
ว้า
มันบ่
ผู้ลากับ
ผู้ใด
คาสโลอันนี้
ก้งกูตีมนี่มาไหลมันพี่
ไรมันดีไหม
คาส
อ่ะ
ไปไปมาอยู่มา
โล
เท่าสโลยังเป็นน้องเท่านี่วะ
อยู่
แม่น
เท่านี้แหละเท่าสโลแล้วก็นั่นวะ
ใช่ล่ะ
เป้
เท่าเป๊ะ
ไอ้ปูน่าแล้วก็
ปูนาแล้วก็เป้แล้วก็เท่าสโลสโลโอแสดงแต่ปูนานี่ก็แก่เติบไปเนาะ
ฮัลโหล
โอ้ยเผาแล้วล่ะ
แต่นางสวยเด้อ
2 ปีกำลัง22
ได้ผัวจะคนเลย
14
ฮัลโหล
ไปเด่นคุณเนื้อบ่ได้
เออโทรหาเขาจะขี่รถจักร
โอ้ยไม่อยากเสื้อมันได้ซับปูนานี่
ผู้ว่าขี่สอน
เออมิเตอร์อันนั้นอันนี้อันนั้นนี่
ตัวเราจะไปหาคุณพ่ออีก
อ่ะเลิศมาหาผู้บ่าวจ้า
เอา
อย่าไปเสื้อเด้อ
ครั้งแรกพ่อใช้ขางทาง
กระเมามอยเพราะเป็นกระสันเนาะทุกคนคำสีหันสงสัยมือแรงแหละเพิ่นไปหา
ไปแม่
เพราะว่าช่วงนี้เพิ่นฆ่าหมู่เพิ่นดิหนึ่งหมู่เพิ่นมาแต่ปักเซบ่แม่นหนูหมู่เพิ่นมาแต่สวรรค์
สาวไอ้
ครับแซ่บ
สีแดงสาว
เป็นอย่าง
สีเหล็กสีเดียวกันจ้า
นะทุกคนคลิปนี้กับซีเลล่าก่อนเนาะจังนั้นมันสิยาวแหละไปเจอกันคลิปหน้าเพราะว่าใจขาวสิลงตลาดซื้อของไปกินแรงว่าเช็ดยังกินมือแรงและมื้ออื่นฮะ
ใจเด้อ
จ้าบ่เป็นหยังแล้วก็มื้ออื่นสิบิ๊กใหญ่เพิ่นชวนไปบุญบังไฟจังนั้นสิไปหลินบุญบังไฟอยู่บ้านเบาน้อย คนเลี้ยงงัวนะทุกคนเบาน้อยคนเลี้ยงงัวนิต้าก็ไปบ่นิต้าบ่ไปก็อย่าเผาเฮือนนะไปเล่นบุญอันนั้นแหละ
ไป
ไปบุญบังไฟเนาะจะเผาเฮือนนะทุกคนเจอกันอีพีหน้าบ๊ายบายสบายดีเบิ่งบรรยากาศ